เขียบนี่ก็เหี่ยวจ้า เนี่ย ภาคอีสานเฮาพี่น้อง จักฮ้อนส่ำใด จักแล้งส่ำใด ต้นไม้เหี่ยวเบิด ยุบเบิดเพื่อนๆ ตายเบิดเพื่อนๆ เบิ่ง ต้นบักนาว ต้นบักนาว แล้วก็นี่ต้นดอกพุทธรักษา เบิ่งเพื่อนๆ ชมความร้อนความแล้งของอัน ยังสองต้นนี่จ้ะ ตายแล้ว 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 นี่ตายเบิดเพื่อนๆ เบิ่ง ต้นบักนาว ต้นบักนาว แล้วก็นี่ต้นดอกพุทธรักษา นี่ต้นนี่ก็ต้นบักเขียบก็เหี่ยว ต้นบักเขียบนี่ก็เหี่ยวจ้า เนี่ย เขากาในไว้ก็เอานำเขามาปลูกจ้า กาในบ่แม่นบักม่วงต่อ คือสิบ่เป็นหน่วยง่ายจ้ะนี่ เนี่ย ต้นบักนาวยายลีซื้อมาปลูกนี่ก็เหี่ยว สิตายแล้วจ้าเพื่อนๆ หดไว้ก็พุทธรักษานี่ก็สิตายแล้วเนี่ย เหลือง จักเพิ่นสิคืนบ่คืนนี่ พุทธรักษาเนี่ย พุทธชาววังเนี่ย พุทธชาววังจ้ะนี่ นี่ล่ะผลงานของแดดจัดเพื่อนๆ ต้นนี่จ้ะ พุทธรักษานี่ก็เหี่ยวพี่น้อง ผลงานของแดด หดไว้ก็บ่อยู่ ต้นไม้ต้นตอก เนี่ย ต้นบักนาวยายลีซื้อมาปลูกนี่ก็เหี่ยว สิตายแล้วจ้าเพื่อนๆ หดไว้ก็บ่ ต้นนี่จ้ะ พุทธรักษานี่ก็เหี่ยวพี่น้อง เป็นบักม่วงพันธุ์อันงาช้างแดงจ้ะเพื่อนๆ เอาในมันมาปลูกจ้ะ บ่แม่นเอาในมันมาปลูก เอาอันเขากาในจ้า นี่ต้นนี่ก็ต้นบักเขียบก็เหี่ยว ต้นบักเขียบนี่ก็เหี่ยวจ้า เนี่ย 4 ปี 5 ปี งาช้างแดงนี่จ้า แห้งจ้า ต้นบักนาวสองต้น บักนาวยายลีสองต้น มีอยู่แค่สองต้น ตายเบิด ย่านเดี๋ยวเอามาปลูก คิดว่านี่คือสิบ่คืน ตายแล้ว ซื้อมา 500 พุ้นเด้พี่น้อง ต้น 500 เพิ่นมาส่งให้ฮอดที่ นี่ต้นนี่ก็ต้นบักเขียบก็เหี่ยว ต้นบักเขียบนี่ก็เหี่ยวจ้า เนี่ย เขากาในไว้ก็เอานำเขามาปลูกจ้า กาในบ่แม่นบักม่วงต่อ คือสิบ่เป็นหน่วยง่ายจ้ะนี่ ใหม่อยู่ บ่ได้กินแท้นี่ เพิ่นบ่คืนดอก ตายเบิดเพื่อนๆ เบิ่ง ต้นบักนาว ต้นบักนาว แล้วก็นี่ต้นดอกพุทธรักษาอยู่ เพิ่นฮ้อนแฮงหลาย นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งเพื่อนๆ นะ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง พุทธรักษานี่ก็สิตายแล้วเนี่ย เหลือง จักเพิ่นสิคืนบ่คืนนี่ พุทธรักษาเนี่ย พุทธชาววังเนี่ย พุทธชาววังจ้ะนี่ ตายเบิดเพื่อนๆ เบิ่ง ต้นบักนาว ต้นบักนาว แล้วก็นี่ต้นดอกพุทธรักษา ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้า บ๊ายบายแล้ว ดอกน้อยๆ นี่จ้ะ ดอกน้อยๆ นี่ก็สิไปแล้วจ้า เสียดาย เสียดายทุกอย่างเลยจ้ะ เสียดายต้นบักนาว มีอยู่สองต้นไปแล้วจ้าเพื่อนๆ เขากาในไว้ก็เอานำเขามาปลูกจ้า กาในบ่แม่นบักม่วงต่อ คือสิบ่เป็นหน่วยง่ายจ้ะนี่ 4 ปี 5 ปี งาช้างแดงนี่จ้ะ ตายเบิดเพื่อนๆ เบิ่ง ต้นบักนาว ต้นบักนาว แล้วก็นี่ต้นดอกพุทธรักษา ดอกน้อยๆ นี่จ้ะ ดอกน้อยๆ นี่ก็สิไปแล้วจ้า ตายเบิดเพื่อนๆ เบิ่ง ต้นบักนาว ต้นบักนาว แล้วก็นี่ต้นดอกพุทธรักษา ผลงานของแดด หดไว้ก็บ่อยู่ ต้นไม้ต้นตอก 4 ปี 5 ปี งาช้างแดงนี่จ้ะ นี่ก็ต้นหนึ่งจ้า หดไว้เพิ่นก็สิบ่อยู่ หดไว้ก็ไปคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ สองต้นบักนาว ตายเบิดเพื่อนๆ เบิ่ง ต้นบักนาว ต้นบักนาว แล้วก็นี่ต้นดอกพุทธรักษา ผลงานของแดด หดไว้ก็บ่อยู่ ต้นไม้ต้นตอก แต่ต้นม่วง ต้นม่วงนี่คือยังดีอยู่จ้ะ ต้นม่วงเนี่ย ต้นม่วงนี่ยังสองต้นนี่จ้ะ ตายแล้ว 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 นี่เป็นบักม่วงพันธุ์อันงาช้างแดงจ้ะเพื่อนๆ เอาในมันมาปลูกจ้ะ บ่แม่นเอาในมันมาปลูก เอาอันเขากาในจ้ะ ยังสองต้นนี่จ้ะ ตายแล้ว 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 นี่ภาคอีสานเฮาพี่น้อง จักฮ้อนส่ำใด จักแล้งส่ำใด ต้นไม้เหี่ยวเบิด ยุบเบิดเพื่อนๆ พุทธรักษานี่ก็สิตายแล้วเนี่ย เหลือง จักเพิ่นสิคืนบ่คืนนี่ พุทธรักษาเนี่ย พุทธชาววังเนี่ย พุทธชาววังจ้ะเนี่ย พุทธรักษานี่ก็สิตายแล้วเนี่ย เหลือง จักเพิ่นสิคืนบ่คืนนี่ พุทธรักษาเนี่ย พุทธชาววังเนี่ย พุทธชาววังจ้ะเนี่ย สองต้นบักนาว หดก็คือบ่ได้หด ขี้ดินแห้งไหม้อยู่ บ่ได้กินแท้นี่ เพิ่นบ่คืนดอก ก็เหี่ยวแห้งตาย น่ะ นี่ล่ะผลงานของแดดจัดเพื่อนๆ นี่ก็ต้นหนึ่งจ้า หดไว้เพิ่นก็สิบ่อยู่ หดไว้ก็ไปคือเก่าจ้าเพื่อนๆ สองต้นบักนาว เบิ่งเพื่อนๆ ชมความร้อนความแล้งของอัน นี่ล่ะผลงานของแดดจัดเพื่อนๆ ก็เหี่ยวแห้งตาย น่ะ คิดว่านี่คือสิบ่คืน ตายแล้ว ซื้อมา 500 พุ้นเด้พี่น้อง ต้น 500 เพิ่นมาส่งให้ฮอดเถียงอยู่ เพิ่นฮ้อนแฮงหลาย นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งเพื่อนๆ นะ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง ตายเบิดเพื่อนๆ เบิ่ง ต้นบักนาว ต้นบักนาว แล้วก็นี่ต้นดอกพุทธรักษา ดอกน้อยๆ นี่จ้ะ ดอกน้อยๆ นี่ก็สิไปแล้วจ้า ตายเบิดเพื่อนๆ เบิ่ง ต้นบักนาว ต้นบักนาว แล้วก็นี่ต้นดอกพุทธรักษา 4 ปี 5 ปี งาช้างแดงนี่จ้ะ อยู่ เพิ่นฮ้อนแฮงหลาย นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งเพื่อนๆ นะ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง เหี่ยวเบิด ยุบเบิด หดไว้ก็บ่อยู่จ้ะ หดไว้ก็บ่อยู่ แห้งคือเก่าจ้ะ แผ่นดินก็แห้งคือเก่า ภาคอีสานเฮาพี่น้อง จักฮ้อนส่ำใด จักแล้งส่ำใด ต้นไม้เหี่ยวเบิด ยุบเบิดเพื่อนๆ ตายเบิดเพื่อนๆ เบิ่ง ต้นบักนาว ต้นบักนาว แล้วก็นี่ต้นดอกพุทธรักษา เหี่ยวแห้งตาย น่ะ ต้นบักนาวยายลีก็ได้ ทนแดดบ่ไหวจ้ะ เพิ่นทนแดดบ่ไหว เพิ่นก็เหี่ยว